สวัสดีครับ เอาละครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ในรายการกล้องไม่ชัดบริวัตทีวี กับผมเพลงบริวัตนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น ฟีฟ่าเหมือนเดิม แล้วก็เป็น EP ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ EP ไหนก็ช่างนะครับ เราแค่เล่นก็พอแล้วนะครับอ้าวไปลุยกันเลยนะครับ อ้าวเจอบาเยิร์นโอ้โหย มี อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ด XI ใช่ไหม มีกี่ตัวเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยตำนานเลมันโอ้โหย สุดยอด พูดจริงว่าโคตรเทพเลยนะครับแต่จะมาสู้กับอาร์เซนอลของผมไม่ได้หรอกไปลุยกันเลยครับ มา มา มาเจอกันหน่อยอยากรู้ ว่าเก่งแค่ไหน จะเก่งแค่ไหนก็มาดูกันเลยไปเลย5 4 3 2 1ไปเลยกันเลย อันนี้ครับทิป ทักษะ5ดาวรอบอ and left and fake right and stop ขณะยืนชิปค้างบวก ไปทาง ซ้ายนะครับค้างบวกขึ้น กดแล้วปล่อย มันเทพดีใช่ไหมเนี่ยมาเลย เก่งแค่ไหนก็มา best player ก็ไม่สน มาโอ้โหโอ้โห ตั้งต้นยังไม่เริ่มอะไรเลยเนี่ย เย้ยนี่อาร์เซนอล แผนอาร์เซนอลที่ผมตั้งขึ้น ไม่ใช่ตั้งขึ้นดิก๊อปมาละมั้งครับก๊อปมาก๊อปมา ใส่เองเลย แผนก็แผนกับเขาเลย นั่นไงอีกแล้วเข้าแล้ว อะไรเนี่ยเลเวล79โอ้โห เลเวลเยอะมากเลย ก็สมแล้วครับที่เขาจะมีตัวเก่งๆนะครับ จังหวะนี้มาครับคีแลนกิฟส์มาแล้ว เยอะยียูหลบได้ครับแล้วส่งให้ ไม่ได้ส่งเลย ซาบิแย่งไปแล้วแล้วก็ออก คีแลนกิฟ ทุ่มไปแล้วให้ซานเชสครับซานเชสจะทำยังไง หักหลบไม่ได้ โอ้โหเสร็จเอเซียนแล้วก็เสร็จ เลมันไปแล้วนี่โอ้โหหลบการสไลด์ได้ครับแต่ก็ ฟาวนะครับฟาวใครเนี่ยครับทำฟาวนะครับ เปิดไปเลยนะครับอย่าลีลอเย้ย อาชาวินส่งให้เชฟไฟไปกันไปแล้ว ส่งให้โอ้โหเสร็จชาวี อาแรมซี่ตัดได้ก็เสียนะอะไร พูดไม่ทันขาดคำก็เป็นอันไง อีกแล้ว เดี๋ยวเสร็จนี่ไง ทำไมเป็นแบบนี้ อ่ะเสร็จอีกแล้วแล้วก็ได้อีกโอ้โหแปลกเอ้าเสร็จอีกแล้วจอยเป็นไรเนี่ย ใจผมไม่ดีเลยเนี่ยครับ ภาพก็แหลกๆต้องขอโทษนะครับที่มันแหลกเพราะว่าใช้โปรแกรมอัดถ่ายเนี่ยไม่ใช่อัดถ่าย อัดคลิป มันก็เลยช้าเต่าเนี่ย ช้าเหมือนเต่าเหมือนเต่าเหมือนเต่า เลย แรมซี่มาแรมซี่ไม่ เอ้ยเกือบโอ้โหเสร็จอีกแล้วเสร็จเอเซียนส่งให้ชาวีชาวีส่งให้ฟานกาวฟานกาวเสร็จสัญญาไปแล้วสัญญาก็เสร็จ เอเซียนยังไม่เข้านะครับบล็อกสำเร็จ corner ของบาเยิร์นพูดถูกเลยครับคุณ อดิศรพึ่งยาโอ้โหเกือบเข้านะครับคุณฟานกาวแต่ คุณแค่หนึ่งลูกก็พอแล้วไม่ต้องหลายลูกหรอกสไลด์เขาอีกไม่ดีเลยนะครับเอ้า อะไร โอ้โหยอ คีรันกิฟคีรันกิฟ กิฟเสร็จมุนเลอร์ซะงั้นน่ะโอ้โห ฟานกาวไม่เข้านะครับฝีมือคุณอ่อนหัดไปมั้ง เอ้ย ได้แล้วกะเอลชิคลี่ไปแล้วคุณชิคลี่จะสำเร็จไหมครับสำเร็จนะครับโอ้โหซานตันดีกาซอล่าเปิดมา ซานเชดไม่ใช่ซาม นี่โอ้โหหักหลบได้ครับเปิดไปแล้ว การซอล่าอาชาวิน โอ้โหเสร็จไปแล้ว ไม่เข้านะครับผม มาเปิดมาแล้วตอนนี้ โย่ส่งมาเอ้า อะไรเนี่ยฟานเก้าโชลีลาเหรอโชลีลาโชลีลานี่ไงเสร็จเลยเสร็จ ซักเกอร์ หมดครึ่งแรกครับ มาดูกันเลยครึ่งหลัง แหลก แหลกแหลกมันแหลกมากเลย เย้ย อาชาวินไปแล้ว ยังไม่ได้ครับ เชฟฟาบิกัส ไม่ได้ ไม่มีหรอกครับโอกาสคุณที่จะยิงโกของผมนะครับมันเร็วไป100 ปีครับตอนนั้นมันเข้าเพราะผมอ่อนให้ นี่สารกอ ไม่ใช่สารกอสันติกาโซล่านะครับผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อานามัน โอ้โห ของบอลดีครับแต่บอลหลุดไปแล้ว นี่ไงบอกแล้วอะไรเนี่ยโอ้โห นึกว่าจะไม่เข้า คุณกิฟก็เตะเข้าโกไปซะงั้นงง มา อะไรอ่ะ ผมเสียใจมาก นี่ ไม่มีกำลังใจจะเล่นแล้วอ่ะแย่ เมสซี่ ไม่สุดยอดนี่ไงเสร็จสัญญาผมจะไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้วครับและผมจะไม่ยิงโกเข้า ยิงบอลเข้าโกอีกแล้วมันเป็นความผิดพลาดครับทุกคนก็มีความผิดพลาดได้นะครับ ถึงตัวจะเล็กแต่สมอง แม่งแก่ เป็นยอดนักสืบสุดแก่ ซึ่งเขาคือ ไอ โคนาวะ อิงตอย ไอเหลืองก็ใบเหลืองดิไม่สนหรอก เนาะเพื่อน มากาซาร่า ยก หลอกไม่ได้โอ้โหย เปิดมา เสร็จมุลเลอร์ไปซะงั้นเขาเปิดให้ไม่ใช่ผมนะครับอย่าคิดมากนี่โอ้โหหลอกชิคลี่ไม่ได้บอลอะไรเนี่ย เห็นอะไรหรอครับให้บอลผมขอบคุณมาก นี่ครับส่งบอลให้แล้วก็ได้บอลแล้วก็เสียบอลแล้วก็ไม่ได้บอล กิ๊บนี่ ฟันเกาเล่นแรงอ่ะสไลด์ ซักเกอร์เอาบอลไปซะเลมันเสียบอลโอ้โห เสร็จอีกแล้ว เมสซี่ โอ้โห คุณ ชื่ออะไรครับคุณคาเมนไรเดอร์ครับผมยอมรับครับว่าคุณ เล่นเก่งจริงๆนะครับ โคตรเก่งเลยนะครับ ผมนับถือคุณครับแต่ ถึงจะนำไปเท่าไหร่ผมก็ไม่ให้เข้าประตูง่ายๆครับ มาต่อ นี่เล่นแรงผมเล่นแรงบ้าง สายเถื่อน สายเถื่อนสายเถื่อนสายเถื่อน สามารถสองวันชิคลี่เสียบอล โอ้โหทำไมมันแหลกอย่างนี้ มุลเลอร์อะไรเองมุลเลอร์อะไรมุลเลอร์อะไร ชามาร์คชิงกับ อัศวิน เอา จบเวลาไปแล้วนะครับกลับการ เล่น เกมนี้นะครับ โอ้โหชนะ1แพ้4เลยนะครับ สถิตินี้ไม่น่าดู